ที่สง่างามมากๆที่นำมาร่วมขบวนแห่จากโครงการเอลเฟนโลนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะเราสื่อมวลชนและช่างภาพนะคะที่ได้เก็บภาพในครั้งนี้นะคะเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์การ ประกาศจัดงานประเพณีแซนโฎนตาบูชาบรรพบุรุษของจังหวัดสุรินทร์ของเราในปีนี้นะคะเพื่อที่จะเผยแพร่ไปสู่สาธารณชนนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียวค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านประนมมือครับ
เนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
นังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณี
ทานมณีโชติรโส
สิกขา
ยะถาน สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพ
เรียน ท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ กับผมนายกิติเมธรุ่งธนิเกียรตินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ในนามของตัวแทนของหน่วยงานผู้รับผิดชอบในการจัดงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานประเพณีแซนโฎนตาบูชาบรรพบุรุษ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้
เรียนท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุรินทร์ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุรินทร์ ท่านผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ท่านผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ท่านประธานสภาองค์การบริหารจังหวัด ส่วนจังหวัดสุรินทร์ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ รู้สึกยินดีแล้วก็โดยความรู้สึกส่วนตัวนะฮะ ตื่นเต้นเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วม งานแซนโฎนตาบูชาบรรพบุรุษ จริงๆผมได้ยินตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว พอถึงช่วงนี้พ่อก็จะบอกว่าอยากพาลูกมางานโดนตา ผมก็เอ๊ะงานโดนตานี่คืออะไร แต่ด้วยความห่างไกลนะฮะอยู่ถึงจังหวัดพิจิตร พ่อผมเป็นคนท่าตูมนะฮะก็บอกว่า งานโดนตาคือไหว้บรรพบุรุษเหมือนคนจีนไหว้ ช่วงตรุษจีนสารทจีนอย่างนี้แหละนะฮะแต่ด้วยความที่ยากจนแล้วก็มันห่างไกลก็ไม่ได้มา แล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งสำคัญของผมนะก่อนย้ายก็ได้มีโอกาสร่วมงานแซนโดนตานะก็เป็นเป็นโอกาสดีที่จะได้ร่วมกันรำลึกถึงบรรพบุรุษ ของคนสุรินทร์ที่ได้ก่อสร้าง บ้านเมืองนะฮะสร้างบ้านแปลงเมืองให้พวกเราได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็ ต้องกราบเรียนว่าอยากจะให้ ถือกันปฏิบัติเป็นประจำสืบเนื่องไปต่อไปทุกปีนะครับส่งไม้ให้กับคนรุ่นต่อไปเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วขึ้นทราบว่าจัดเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่มาร่วม งานในวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเป็นพลังสำคัญให้เกิดความรักความสามัคคีร่วมใจในการพัฒนาจังหวัดสุรินทร์ของเราให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานประเพณีแซนโดนตาบูชาบรรพบุรุษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บัดนี้ขอกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับและลำดับต่อไปครับ ขอเชิญท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับนางธัญพร
อาวุโสนะคะเป็นตัวแทนของเราชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะที่จะประกอบพิธีแซนโดนตาทั้งหกท่านด้วยกันค่ะนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะประกอบด้วยท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุรินทร์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุรินทร์ผู้บังคับการ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า นะคะ ในขณะนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ได้ ก็ได้ จุดเทียนธูปนะคะและโต๊ะเครื่องเส้นนะคะ
ครับ เราจะมีคุณพี่ไมโครโฟนอยู่ตรงนั้นเลยใช้เลยนะครับ
ค่ะ
คุณพี่บุญคงนนทสอนแล้วก็คุณนามพึ่งบุญสุริก็คือคุณสำรวจมีสมนั่นเองนะครับก็จะนำเป็นผู้นำแซนโดนตานะครับ วันนี้เครื่องเครื่องจูนโดนตาเครื่องแซนโดนตา
นั้นพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดอาณาจักรเจละองค์เยสังกายจิตเสนมเหทระวรมัน สาธุทรงอัญเชิญเจียบรรพบุรุษพุทธศตวรรษที่สิบสองถึงศตวรรษที่สิบสี่ เอาเอาสุรชิตราชา รวมถึงพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์ยโสขันเชียงชัยเชียงสนเชียงศรี ខ្ញុំសូមអញ្ជើញบรรพชนชาวสุรินทร์ในยุคสมัยกรุงธนบุรีและยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ผู้ว่าสุรินทร์บาลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์คนแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด สืบต่อมา จวบจนยุคปัจจุบันและทั้งดวงจิตที่เป็นทิพย์และดวงวิญญาณตามสภาพแห่งภพภูมิอื่น ขออัญเชิญบรรพบุรุษ ខ្ញុំសូមអញ្ជើញบรรพชนទាំងអស់ប្រុសស្រីដែលล่วงลับดับชีวิตទៅគ្រប់យុគគ្រប់សម័យได้โปรดร่วมอนุโมทนา มารับเครื่องพลีกรรมสังเวยโมเอยโนนตา เอยโนนตา บูชาบรรพบุรุษ สาธุอัญเชิญโชว์เอาเลยโมเอยโนนตา ม่วงไว้เลิกม่วงไว้พองเอาโดนตาให้ส่งไว้ไว้ไอ้ครั้งนี้จำหนึ่งม่วงเอา โดนตาเด้อ
ณรงค์จางวาง ซึ่งเป็นบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งเมืองสุรินทร์มีเครื่องแต่งกายเครื่องประดับเครื่องหอมข้าวปลาอาหารข้าวหวานผลไม้ต่างๆและเครื่องดื่มนานาชนิดเพื่อทำพิธีแซนโลตาต่อท่านในวันนี้ ขอบรรพบุรุษทุกท่านได้โปรดละโทษแก่ลูกหลาน หากแม้ลูกหลานบกพร่องต่อพิธีกรรมใดๆรวมทั้งไปสบประมาทล่วงเกินท่านโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ขอให้ท่านได้คุ้มครองลูกหลานเราชาวสุรินทร์ให้มีความสุขความเจริญมีความรักสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป
โม โดนตา เออม่วงทำอะไรกันได้เลยม่วงพื้นน่ะเรียงไรเรียงไรเรียงชื่อ เอาเอาดูว่าเรียงไรเรียงชื่อให้กระพูดเลย อนุได้มื ลูสลาโลขังโลเออ
ลูกหลานมาห้อมล้อมเต็มพื้นที่เหมือนดุจกับปีที่ผ่านมาเครื่องจูนไม่ได้มาเยอะนะคะเป็นขบวนแต่ว่าปีนี้เรามาด้วยใจนะคะพร้อมที่จะเซ่นไหว้สู่บรรพบุรุษบรรพบุรุษนะคะที่ เป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของเราชาวจังหวัดสุรินทร์
ครับขอบคุณ ทีมงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับทุกกองครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสำนักปลัดอบจกองการศึกษา นะ กองช่าง ขณะนี้หัวหมูได้